สามร้อยค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณแม่แสงสว่างนะจ๊ะ
อะไรนะ ขออะไรนะ
ค่าข้าวต้มมัดหนึ่งพันนะคะ
ขอดูหางเครื่องแทนไม่ดูหนูเอา
ให้น้าปลาห้าร้อยนะคะ
ชุดดีมากชุดวิบวับมาก
ให้แม่อังห้าร้อยจ้า
มาเลยออนไลน์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่นอมค่ะเจเจขอบคุณเจเจนะคะ
ชุดสะท้อนแสงครับอืม
แม่ป้อมวังน้อยนะคะ
ถ้าเป็นแมลงก็น่าจับมาใส่โหลแล้วเกิน
ใช่ ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะ
เอาช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรติดโบ
โอ้ยนี่ไวด้วยไวด้วยคนนี้ไว โบจะมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้เรียกให้โบช่วยนะ เรียกแดนเซอร์อ่ะเออเอามาติดใหม่อีกรอบนี้เออ
เอามาติดใหม่อีกรอบหนึ่งดิ
เป็นไงลูกคุณ เจอตัวติดไม่ทันเนอะ ได้ใคร
เอากระแสเข้ามาซีดีกว่ากระแสเข้ามาซีอ่าร้องเพลงต่อดีกว่า
ได้พ่อ
ขอบคุณครับ
กระแสเข้ามาสิ
มา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ป้อมด้วยนะคะ ขอบคุณพี่น้องด้วยนะคะ ส่งไปแล้วเท่าไหร่ อ๋อแม่ป้อม
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะเรียรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนหนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ไหนกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ
ตอนนี้ค่าข้าวต้มมัดได้ห้าพันห้านะคะ
มาก็หน้าลุงหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปรขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไร จะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าหัวอายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แด ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ เอามาใกล้มาใกล้ใกล้ใกล้ ดีงามมาก
ดี